โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับคุณเงินครับ
No more in hell
กูจะติดเชื้อตายห่าแล้วเนี่ย <laughs> ไอสัตว์จะโชว์ว่าบั๊กหน่อย นอนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนนี้ผมได้เล่นเลยดีกว่า นี่เป็น wave 3นะครับ
ชิบหายแล้วไงมืดแล้วไอ้เก่ามืดแล้ว
เราเล่นแบบเป็น wave นะครับ Survival นี่เองก็คือมันจะอยู่เหมือน Killing Floor แหละแต่ข้อเสียคือ
ไอ้เก่า มืดแล้วเว้ย
map แม่งเล็กครับ ไอเฮียนี่แม่งก็เห็นแก่ตัวครับแม่งมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ โอเครอผมเกิดนะ โอเคครับมาครับลองรีบ โด้ของครับ นี่กูช้าแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแม่งไปอยู่ชั้น 2หมดเลย
ของหาย
<laughs> วิ่ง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 ครับ ชั้น1นี่ก็คือซอมบี้ตึมเลยครับ รีบวิ่งไปชั้น2ครับ โอ้โหกระตุกก็อัดด้วย โอ้โห
ไอ้งานโคตรตัดทำไมวะ
ของผมครับ ของกูคืน โอ้ของกูคืนดิสัส ไอ้เหี้ยกระสุนก็หมดอีก ไอ้เหี้ยกูจะตายแต่เริ่มเกมอีกแล้วไอ้สัสเอ้ย โอ้
จะเข้ามาได้
นี่มันเริ่ม wave ต่อใช่ไหมเกม โอ้โห รอ 5-8 ตัว
เข้ามาได้เลยเข้ามาได้
ตัดคลิปเลยดีกว่าผมว่า แม่งนึกว่าเริ่มเกมใหม่สัตว์อุตส่าห์รีบวิ่งขึ้นแล้ว รู้แล้วทำไมกูเกิดคนเดียวครับ
ชิบหาย
โอเคก็จบเพียงนี้ครับ ยังไม่จบเลยนะ ก็รอ
กระโดดไม่ได้ผมคน
wave ต่อไปแล้วกัน เดี๋ยว
ไอ้นูมันบั๊กอ่ะ
เฮ้ย ต้องลับๆในดงหญ้า ลับๆไอ้เหี้ย
อาจจะออกไปก็ได้
โอ้โห ไม่รู้ ผมเหลือ2คนไม่ไหวอ่ะ มึงไปตายเลยแกผมว่าแล้วครับ wave นี้น่าไงมันบอกแล้ว
อย่า
<laughs> ไปเลยวิ่งกันไปเลย
ไปช่วยเพื่อน
เอาไอ้สัตว์วิ่งไปมันตบอีก ไอ้เหี้ยดูมันบั๊กเกม มึงก็วิ่งไป <laughs> บั๊กได้เหรอมึงบั๊กได้เหรอ บั๊กได้ครับ ซอมบี้แม่งกูบอกกูว่าบั๊กได้อะมันขึ้น เหลือ4ครับ
ค่ะ
เคมันรอตัดเลยแล้วครับ เดี๋ยวมันก็เริ่มนะครับ 3 2 1อ๋อไม่เริ่มครับ 3 2 1 0 เริ่มสิครับ เย้นะครับ ตอนแรกนี่ครับวิ่งไปซ้ายมือครับ ซ้ายมือ เฮ้ย ไอสัตว์พ่อของมึงอะ แมนเดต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 
บองกระบองกระบองกระบอง
แมนเดตอีกอันนึงอ๋อ มันไม่ให้โลกเว้ย
ที่หมายเก็บ
โอเค ลูกซองใครได้ไปผมไม่สนครับ ผมเอา
ก็มมไป
9 มมก็พอละ ต่อไปอย่าลืมครับชั้น2มี M16 ครับ เอ้ย มีลูกซองอะไรบางอย่างนี่แหละ ผมต้องรีบขึ้นมาละ แถมตรงนี้ซอมบี้ยังไม่เริ่มครับ เหมือน Killing Floor ซอมบี้ไม่เกิดเลย โอเค เกมนี้มี2แนว Left 4 Dead กับแนว Killing Floor เลย ก็ใช้ได้อยู่ เอ้ย นี่ไงลูก โม ปืนนี้ครับ
เฮ้ยกระสุนโอ้
ยิงทะลุครับ แล้วก็นี่ก็เป็นยาเพิ่มเลือดนะ กระเป๋าเนี่ยไว้เพิ่ม ตอนแรกผมคิดว่าเพิ่มช่องเก็บของนะ มันเพิ่มด้วยนั่นแหละ โอเค ก็ข้อดีก็มีอะ ผมไปใช้เวลาใกล้ตายดีกว่า โอเคเจออีกแล้วครับ
คนอยู่ตรงที่เป็นเพื่อนเราหน่อย เดี๋ยวเก็บในแป๊บ
คุณเข้มทำอะไรก็ทำไปครับ ฮะกระสุนปืนกูโอเค เยส9 มมปืนโปรดผมเลยนะ เอ้ยไม่ใช่1911 9 มมเฮียแม่งพูดผิดเลยสัตว์ โอ้สับสนปืนไรสัตว์
แน่ ที่ปลอดภัย
เฮ้ยมึงดูปืนกูดิแม่งได้ปืนพกมาเยอะเลยมีไฟฉายด้วยเดี๋ยวพาไปหากุญแจเข้ม เว็บแรกอย่าลืมสอนมึงแล้วใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรลงไปครับ กระโดดลงไปเลย <laughs> ไอ้เข้มบอกกูไม่เสี่ยงหรอก
ถ้าคนแน่ก็ลงไปดิ
ได้เลย
ให้ซอมบี้หายไปให้ซอมบี้ไปหมดก่อนเดี๋ยวค่อยลงไป
ซอมบี้16ตัวให้เหลือสัก4เนี่ยเอ้ยไม่เอา4ไม่เอามันต้อง5ดิวะ ลงแล้วกูเข้มกูลงแล้วครับ เหยียบหัวแม่งเลย โอ้โหกูไม่น่าลงมาเลยวะ โอเคอาจจะกระตุกการอัดนะครับแล้วก็ปิงโอ้ยเหี้ยข้างหลังแม่งเป็นรอยเลย อาจจะกระตุกนะครับเนื่องจากคอมแม่ง ไม่ได้เรื่องจริง
เร็วเร็วเร็ว
กับฝนที่ตกแล้วก็เน็ตที่กากนะ <laughs> ต่อเนื่องเลยแล้ว เควิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วกูวิ่งไปแล้ว โอ้ยเฮีย
กำมาทำไมวะคน
วิ่งมาผิดทางเนี่ย มันอยู่ทางนี้ เนี่ยพวกเอาดิ
เดี๋ยวจะเริ่มขึ้นแล้วต้องรีบไปก่อน
ของกูเต็มแล้วด้วยเข้ม ใช้ช่องกระเป๋าแม่งเลยเอากระเป๋ายังกดไม่ได้เว้ยเข้มอย่าแย่งนะเว้ยแบ่งด้วยปืนทับไม่ใช่กระสุนมึงก็อย่าแย่งแล้วกัน เฮ้ย ลูกโม่ของกูครับ
ลูกโม่ขอแล้วกัน
ปืนพกของกูหมดเลยอ่ะปืนพกของกูหมดเลยเอาง่ายๆอ่ะกูมีปืนพกทุกกระบอก
เอาไปได้ไป อะไรวะ9 มมไม่ใช้อยู่แล้ว
สัตว์
โอเครีบไปเอากล่องไหมคน
ไฟฉายแม่งเลย
ถือกล่องไปถือกล่องไปเร็วเร็วเร็วเวจะหมดแล้ว
ถืออะไรมึงล่ะ เก็บกระสุนยังไม่ได้เลย
เก็บเช้าอ่ะเนี่ยเหรอ
เก็บช้าอะไรมันเก็บไม่เข้ากูเคลียร์ของก่อนดิ
เออ
โม
Six remaining.
เดี๋ยวนะ
เหลือ3ตัวแล้วเราจะวิ่งไปแล้วเนี่ย นาน
ไม่ต้องอยู่ในนี้อย่าเดินออกไปซอมบี้เห็น
Three remaining.
ซอมบี้แม่งไม่ได้ขี้โกงขนาดนั้นมันต้องเห็นเราด้วยถ้ามันมาก็บวกกันเลย ไม่เป็นไร 3-4 ตัวไม่บอสอยู่แล้วปืนกูก็มีทุก
I got six.
โอ้โห
มันมา
โชคดีว่ะคน
มึงพูดจริงพูดเล่นนะ ส่องไฟไว้ก่อนดิ โอ้โห เข้มเตรียมยิงเลย เล็งหัวไว้นะมันบั๊กเข้มปล่อยไว้ถ้ามันเดินเข้ามาก็ยิงโอเคอย่าขยับนะเว้ยเดี๋ยวแม่ง ซอมบี้ เดี๋ยวนะ Help
Somebody help me!
<laughs> เอาเฮียปืนลั่น9
Dead.
มม
I think I'm
ไม่ใช่
I got
bleeding out.
1911 1911ไอสัตว์สับสนสองปืนนี่แหละ
7.
I'm pretty fucked up.
I got 3 rounds left.
เราต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปครับไฟฉายนี่เอง
มันมาแล้ว
เย็ดเก็บกระสุนได้หมดแล้วเข้ม กูถือนี่เองในเมื่อมึงกลัว ไอ้เหี้ยคนถือต้องเดินออกไปก่อนวะเขาบอกอย่างนี้อะเข้มโอ้สองตัวเข้ม เข้มมึงวิ่งทำไมวะคนมีปืนแม่งวิ่งอะ <laughs> กูนี่สิต้องวิ่ง ไปเลยครับ
แล้วคนโอ้โหติดลังไม้อ่ะ
ไปแล้วครับกูไม่รอเข้มละเฮ้ยในบ้านแม่งน่าจะเยอะนะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ยังไงซอมบี้ก็วิ่งช้าอยู่ดีแหละรีบไปเถอะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งอยู่บนบ้านกินแรงพวกเราอะ
Last load and that's it.
ซึ่งพอเก็บได้ปุ๊บกูเพิ่มเลือดตัวเองเลยนะ กูรอไอ้เข้มก่อนดีกว่า ไอ้เข้มแล้วมึงจะแย่งทำไมวะมึงอยู่ข้างล่างเอ้าไอ้ เหี้ย จะกด E ทำไม ไม่ต้องโชว์ผลงานหรอก ยังไงเห็นเดินมาสองคนก็น่าจะรู้อะหลังมึงอะ เดี๋ยวนะอะไรอยู่ข้างหน้ากู ไอ้เหี้ยเลือดกูเต็มเปี่ยม ผมมีกระสุนครับโอเค
2 mags remaining.
ยังไม่เจอห้องที่แม่งกระสุนไม่จำกัดเลยนะเนี่ยเจอแต่ห้องแม่งกระสุนกำจัดหมด กระสุนแม่งใช้หมดเลย ใช้หมดไปนะแม่งก็ยาก แบบ survival นี้แม่งก็ ของแม่งแทงจะรีใหม่แต่ เริ่มใหม่หมดเลยเนี่ย
เก็บไม่ได้
ไม่ต้อง มันเก็บได้แค่ของละอย่างละหนึ่ง
อะไรวะ
โอเค
ใช่แล้วสิแต่เก็บไม่ได้
นี่ครับลูกซองครับมีเยอะเลยครับ ของเต็มอย่างนี้แหละ ปืนพกไอ้พวกเฮี้ยนี่ที่ใช้ไม่ได้
ลูกกระสุนนะลูกกระสุนไม่เก็บอ่ะ
ปืนอะไรล่ะ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละปืนหมดแล้วค่อยมาเอาเข้มอย่าโลภ
ลูกโม่งจะหมดแล้วว่ะ
บอกแล้วให้ริว ให้กูพูดผิด
5 remaining.
ลูกโม่มึง โอ้โหกูรู้แล้วซอมบี้มันไปไหนหมดไอ้เฮียนี่แม่งบั๊กเอาคนเดียว มึงหวังเหรอ ไอ้เฮียที่หนึ่งเนี่ยแม่งขี้โกง
One mag left.
ยืนเฉยด้วยนะ เดี๋ยวสักวันมันต้องตายเหมือนรอบที่แล้วนะ ตบไป
แล้วมันตายเพราะเราเนี่ยคน เพราะเราไปตายอยู่บนนั้นพอดีเลยแล้วมันวิ่งไป
1911
ได้
Zero mags remaining.
อย่าไปบั๊กอะไรอย่างนั้นแมปแม่งบั๊กไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ โอ้ยเฮียสัตว์ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นชั้นสองเลยแค่เวฟนี่แม่งอันตรายสัตว์ บอกแล้วไอ้เฮียดำไปวิ่ง บอกแล้วอย่าไปยืนขวางเพื่อนที่บันไดแค่ เดี๋ยวมึงเพื่อนไม่มีใครตบ
เอ้ย มันมาเลย โอ้ยไปยิงหัวมันดิ
แม่งไม่โดนอีก คนมีลูกโม่ก็ใช้ไปกูใช้เนี่ย เกามอเรียกถูกแล้วเรียกถูกแล้วดีใจเฮียอะไรวะ
ไอ้ดำตกตังได้ไอ้ดำ เลือดไหลเลยไม่ไปดำคนเดียว
นี่ครับเห็นไม้ไหมครับไม้ก็สามารถล็อกประตูได้
One magazine remaining.
ที่เกียจ เละครับหัวเละครับ
มันตีเราอย่ายิงหัวมันเลย
เลือดขึ้นมือ ปืนนี้ อาจจะไปแรงแต่ กระสุนมันเยอะดีครับผมก็เลยเอามาเนี่ย
4 rounds left.
แรงน้อยนะแต่ว่า ไอ้เฮียนี้ก็ มึงก็ ไม่หันไปช่วยเพื่อนไอสัตว์นั่นไงเฮียแล้ว
Zero mags remaining.
เข้ม
เฮ้ยไองานโอเวอร์
พี่มืดมาแล้วเข้มพี่มืดมาแล้ว .com กูบอกว่าพี่มืดมาพวกมึงยังไม่เก็บอยู่อีกเหรอ
<laughs> อยู่ในกล่องเนี่ยเรา
<laughs> พี่มืดพี่มืดสแลช เฮ้ยอย่าแดก แรงเพื่อน <laughs> คำหยาบแม่ง
อย่าเจ๊กองไปเยอะเรากำลังบัก
เฮ้ยมึงอย่ากินแรงเพื่อนอีกเข้มช่วยยิงหน่อยดิวะกูไม่ยิงนะ
One load remaining.
ไอ้ที่เดียว
ใจกูแก้หัดบั๊กให้ไหม
เฮ้ยเราบักของคนเราบักของคน
ใช้ยาม
เฮ้ยเราไม่ยิงไอ้โอ้เรา
<laughs> ไอสัตว์เนาะไม่โดนอีก ลูกกระสุนหมด
บักกองอ่ะบักกองเข้าใจไหม
บั๊กกล่องเฮียไม่ใช่ AF
Zero loads remaining.
แม่งก็เพิ่มเลือดไอสัตว์พอเลือดลดแม่งก็เพิ่มแม่งก็เพิ่มมั้ง <laughs> โอ้มีเสียงอ๋อ ซีพี
บักกองบักกองบักกอง ไปใช้กล่องหมดนะเว้ย
ดูกระสุนดิ
I'm empty!
โอ้มีเสียงพูดด้วย
คนเอาปืนไหม
ปืนอะไรมึง
ให้ไปแล้ว
กระสุนเลือดศูนย์นะ
ปัง
ให้กูมาทิ้งอีก
I'm empty!
เฮ็ด
จะตายเพราะเล่นอย่างนี้แหละ <laughs> มึงเล่นอย่างนี้แหละจะตายเลยแต่ เนี่ย1911ครับปืนแรงอย่างหนึ่งเลยอ่ะ
ปัง เป็นแรงอ่ะ
กระสุนน้อยต้องใช้คุ้มครับ สัตว์กูยิงไม่โดน ศูนย์แล้วครับ
Shit, I'm out.
โอ้บักตอนนี้บักอย่างมันเลย
กระสุนหมดก็น่าจะรู้อยู่นะโยนแม่งเลย เก็บลูกซองอีกไอ้สัตว์
ใครตายวะ
เอาเถอะ
I'm empty!
เดี๋ยวนะกระสุนสีขาว
เจ้าตายใช่ไหม
กระสุนสีขาว
เฮ้ย ยี่ไม้
โอ้โอ้แม่เจ้าโอ้แม่ยา
ระวัง
โอ้ไอ้เข้มช่วยยิงหน่อยกูจะตายห่านแล้วเนี่ย อ๋อแดกยาติดเชื้อไอ้เหี้ย โอ้โหเลือดไอ้เหี้ยเมนไหล <laughs> ปิดเมนก่อน
อย่าเอาหมดดิเฮ้ยอย่าไอ้บอส
<laughs> แหละ
ไอ้คนจับไว้
เดี๋ยวยามันจะรีนะครับ
กูตาบัก
โอเคผมมีกล่องก็ใช้ได้โอ้โหนี่ครับมันรีให้ก็ดีนะมึงไม่รีให้แล้วเดี๋ยวริวจะโกรธ
ไอ้งานเราจะบักกู
โอเคเห็นปืนนี้ไหมเนี่ยผมมีปืนนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเคผมได้เก็บแม็กมันมาแล้วเยี่ยมนี่ปืนใช้นี่ผมใช้ตั้งแต่เว็บแล้ว
Three mags remaining.
กระสุนก็เยอะนะมันต้องยิงรัวเลยลงไปช่วยมันหน่อยเลยเฮ้ยไม่น่าช่วยไอ้เปรตเนี่ยเห็นแก่ตัวนะเราจะไม่ช่วยมันนะ เนี่ยเราจะมาเคลียร์ตรงนี้นะครับ คุณเข้มครับลงมาหน่อยครับมาดูหลังผมหน่อยครับ คุณเข้มแม่งป๊อตแล้ว โยนไปครับอย่าไปสนปืนเนี่ยใช้ทิ้งไปเข้มตรงนั้นมันไม่บั๊กนะเว้ย
Two magazines remaining.
เอออย่างนั้นแหละ โอเคเข้มหมดเลย ผมแบบ
จริงเหรอวะคนเดี๋ยวเราบักได้ไหม ไปที่โคมไฟเนี่ย
One magazine remaining.
ปืน กระสุนก็เยอะ มันก็เริ่มเว็บต่อไปอยู่ดีนะไอ้เหี้ยลืมไปเว็บเนี่ย60ตัวเข้มขึ้นบนขึ้นบน เข้ม
ขึ้นไปไม่ได
กระโดด้ชิบ <laughs> โอ้ยเหี้ย
คนไป
พ่อมึงอะไอสัตว์อยู่ดีวิ่งมาตบกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรารอดแล้วเว้ยรอดแล้ว
อย่างนี้ต้องมีจัดการครับรู้อยู่ว่าผมเป็นใครฮะ
ไปไปหัวไปไป
เก็บแม่งให้หมดเลยสัตว์โมโหเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ นี่อะไรเนี่ยกระสุนลูกโม่
ช่วยด้วย โอ้ตรงนี้มาเป็นร้อยเลย ทำไมตอนนั้นเพิ่งหมดวะ
เออ <laughs> โด
Five mags and I'm out.
ไอ้เหี้ยนี่แม่งทำไมชอบตีคนวะมึงรู้ไหมว่าเพื่อนเขาเลื่อนรถนะ
One load left.
เดี๋ยวกูจัดลูกโม่แม่งเลย
ปัง
เอ๊ะได้ไฟฉายมาแล้วนะครับ
แรกแรกแรก
โอ้เพื่อนแม่งก็เล่น Half-Life
ปัง แรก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 
มันเห็นผมเล่นเกมนี้มั้ง
แรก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 
เกมนี้ต้องเล่นช่วยนะไม่ใช่เล่นฆ่านะครับถามว่าฆ่าได้ไหมฆ่าได้ครับ
แรกไม่ได้วะ อย่างนี้ฆ่ากันได้นี่แหละมั่ง
ก็ดีมากนะครับตอนแรกผมเล่นครั้งแรกนะแบบนี้เลย ไม่ใช่แบบเนี้ยอีกแบบหนึ่งก็คือแม่งวิ่งไปตบเพื่อนตายเองอ่ะมันเอา ลูกซองยิงเลย
Zero loads left.
แล้วต้องบอก I'm sorry นะไม่งั้นมันจะยิงคุณไปเรื่อยๆมันจะมองเราเป็นแบบเริ่มเว็บใหม่ก็คือแม่งมาลุมตบอ่ะ ผมไม่เคยโดนนะแต่ว่า ผมเนี่ยไปทำเขา <laughs>
Three max left.
เกมนี้สนุกใช้ได้เลยครับผมไม่บ่นแล้วตอนเนี้ย มาเล่นใน ตอนนี้คุณ
สบายเว้ยตรงนี้
โอเค บ่นไปด้วยเล่นไปด้วยก็ดีนะ
บอกตามตรง
เขาด่าไม่ใช่ นี่เย่จำไว้ครับสีขาวมันเข้ากับปืนแล้วนะจำสีไว้ เพราะมันเกมนี้มันไม่มีตัวหนังสือครับ
แรงหมอคน ซอมบี้วิ่งอ่ะ
เวลาคุณจะดูแม็กเฮียอะไรเนี่ย
เกือบถึงนั่นแหละ
แม่งก็ไม่บอกคุณหรอกแต่กระสุนแม่งเยอะชิบหายเก็บน้ำมันมา โอเคกระสุนศูนย์ครับ คุณไม่ต้องไป ดูอะไรก็ได้ครับคุณแค่คลิก
Two mags left.
จะดู ก็ได้แล้วแต่ครั้งแต่ถ้ากระสุนศูนย์เลยอะ
I got 10.
บายเว้ย
ไม่ต้องไปดูครับกดเติมเลย เสียเวลา เติมแล้ว
เฮ้ย
One mag remaining.
อ๋อใครเก็บใครเก็บนะ
ตอนเกิดตรงนี้ก็กระสุนจะไม่ลดนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เกมนี้คนอื่นจะเล่นก่อนผมก็ได้ผมมาเล่นหลังคุณก็ได้
โคตรดูแล้ว คนเลือดเราเขียวไหมคน
ถ้าคุณจะดูก็แนะนำผมด้วยครับ
เอ้ยคนเลือดเราเขียวไหม
แดก
เอ้ยคนเลือดเราเขียวไหม
ไอสัตว์ เอาของไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก เอาไปแดก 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 เอาไปแดกเอาเฮียแล้วกูจะทิ้งกระสุนกูทำไมวะเนี่ย
ไอ้คนจะยืนบนนั้นเลยคนจะยืนบนนั้นเลยยืนบนไม้อะยืนบนไม้เลยอะ
ยิงมันไม้ได้เหรอ ว้ากระสุน เหมือนซอมบี้เลยเงาอะ
ไปยืนบนไม้เลยเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนอะไรใช่เลยไอ้เฮียเนี่ยน่ายิงมันมากเลย
ตรงเนี้ยเราพัก
Zero magazines remaining.
โอเคครับเราต้องไปเอายาให้เพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวเพื่อนจะงอนกันนะครับ เอาเฮียอยู่ทางนี้ลืม ครับ คุณเข้ม
ปืนยังเยอะเว้ย
มึงบั๊กจริงเหรอเข้มหรือมึงตั้งใจ
ตั้งใจอะ
โอ้ไม่เอามากับ นี่ครับผมบอกแล้วอย่าเห็นแก่ตัวแบบนั้นนะครับ คนอื่นยิงมันแล้วบอกไว้ ถ้าไม่ใช่คนอื่นผมเนี่ยจะไปยิงมัน
เยอะมีมันบั๊ก ออกไปไม่ได้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คนอยู่ที่บนไม้อ่ะเออแล้วจะพี่จะตกเธอไม่ได้
อ๋อนี่ <laughs> ดูอย่างนี้ก็ได้เนี่ยว่ะเจ๋ง
โอ้โหปักสวินสองคน ปัก ไองาน
เอาปืนออกไปครับ ปืนเดียวกันนะ
งงงง ไก่ตก
เอาแม็กมันออกก็ได้หรอกยิงปืนนี้ดูดิ มีกระสุนเท่าไหร่ มี11ครับ
เกมนี้บักสำคัญ
Got 11
ก่อนเลย
มากที่สุด
rounds left.
ค่อยมาเอาดีกว่า โอเคก็จะเห็นนะครับว่าห้องเปิดแล้วครับประตูเปิดแล้วใครมาเปิดไว้สัตว์ ดูเลื่อยนะว่ามีเลื่อยไหมเยสยังมีเลื่อยอยู่ครับกระสุนแม็กนี่ก็มีครับ เลื่อยนี่ก็คือเป็นอาวุธชั้นยอดครับ ซึ่งรู้อยู่นะว่าผมเอาอะไร
เออโอ้ยจะตาย
จริงครับกูไม่สนอะไรนอกจากเลื่อยละ
บักทวีคูณครับ
เลื่อยเนี่ยความมันนั้นเป็นเลิศครับกระสุนทนายก็มีนะคุณเข้มถ้าคุณจะมาเอาอ่ะในห้องที่ล็อกอะเปิดได้แล้ว
บักสุด
อ๋อมันจะเปิดก็คือเราต้องผ่านเว็บ4ไปเราต้องมาเว็บ4ประตูมันจะเปิดเนี่ยเปิดก็คลิกขวานะ ซึ่งจะแดกน้ำมันอย่างมากครับ
ตายมา แข่งเรื่อยวะ
อ๋อมัน แล้วแม่งขับรถ โอ้เราต้องโชว์ครับ มึงดูเป็นตัวอย่างครับโอ้ เลยไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วแบบ เอาบักคุยแล้วเนี่ย
อะไร
ไอ้เหี้ยหลุดครับหลุดครับ
หลุดครับ
หลุดเซิร์ฟหลุดครับก็นะ
ผมก็หลุดนะ
ก็ได้โชว์เรื่องแค่นี้แหละสัตว์ โอเคครับก็ขอจบเพียงนี้ครับสำหรับแมปนี้ครับ หาเล่นกันได้ครับโหลดฟรีได้เลยครับไม่ต้องมี Half-Life ก็ได้มันเป็น mod นี่สำหรับคนที่ไม่รู้นะคนรู้ ดูไปครับโอเค จบแล้วครับ